กำนันนกเขาบอกว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลพี่วีซื้อปืนในโครงการสวัสดิการ
ซื้อได้ยังไง
ขอใบอนุญาตป.3 ซื้ออนุญาตทุกปืนกับปืนที่ยิงกับปืนตำรวจอะพี่วีดูสิและนำไปมอบให้นายหน่องท่าผามาเอาไปที่ใช้ยิงอยู่นั่นแหละนายตำรวจบางคนไปฉกปืนจากหน่องท่าผาเอาไปห่อเลี้ยงไว้เรียบร้อยแล้วเอาไปโยนมีการนำไปโยนทิ้งด้วยคือเป็นปรากฏการณ์ที่เหิมเกริมมากและตำรวจไม่ได้ทำหน้าที่ตำรวจมีอยู่3กลุ่มในวันนั้น
ครับ
1ตำรวจเมื่อเกิดเหตุเป็นไอ้เสือเพ่นหมดเลย2ตำรวจเมื่อเกิดเหตุเอานายตำรวจที่ถูกยิงตายไปถึงโรงพยาบาล3นายตำรวจกลุ่มหนึ่งทำหน้าที่คุ้มครองกำนันนก ที่ไปพูดคุยกับมือปืนและดูแลมือปืนที่มายิงตำรวจตายครับ ปรากฏการณ์ตรงนั้นเขาบอกว่ามันมีเรื่องเดียวเท่านั้นนั่นคือเรื่องส่วยนำมาสู่การสังหารครับ
มีนายตำรวจยศพลตำรวจเอกพลตำรวจโทรับหน้าที่เป็นเท้าสัวเหรอเท้าสัวคืออะไร
เขาเรียกเท้าสัวภาษาจีน คือคนที่รับหน้าเสือไปรับเงินเข้ามาและเอาเงินไปกระจายเงิน
โอ้
นั่นคือภาษาไทยเขาเรียกว่ารับหน้าเสือครับ
โอ้โหเดือนเท่าไหร่เนี่ย
เดือนหนึ่ง4 ถึง 5 ล้านบาท
พอได้4 ถึง 5 ล้านปั๊บมาแจกจ่าย
แจกจ่ายจากข้างล่างขึ้นข้างบน
อ๋อล่างขึ้นบน
ใช่
ไม่ใช่จากบนลงล่าง
ไม่อะ
ล่างขึ้นบน
ล่างขึ้นบนล่างก็ระดับหมื่นระดับแสนจ่ายเป็นเดือน ข้างบนก็เป็นระดับล้านอ่ะ
นายตำรวจยศพลตำรวจตรีร้อยตำรวจเอกมีอำนาจเต็มที่ในพื้นที่ปฏิเสธการรับเงินจากเท้าสัวเหรอ
ไม่รับเงินจากเท้าสัวครับ
ไม่
เอาเงินจากบนลงล่าง
อ๋อนี่ปมปัญหาเหรอ
ใช่ไม่รับครับนับตั้งแต่ถูกย้ายไปทำหน้าที่ ในพื้นที่แห่งนี้ครับ
ครับ
คนที่บอกว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องยาวและเข้าไปดำเนินการอยู่ในขณะนี้ นั่นคือรักษาการผู้บังคับการทางหลวงครับ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วอดีตผู้บังคับการกองปราบปรามครับ
หนังเรื่องนี้ยังไม่จบยังเป็นซีรีส์ยาวเพราะหลังจากนี้ผมได้รับบัญชาการจากผบ.สอบสวนกลางนะ
ครับ
ให้ประสานกับหน่วยงาน4ป.มีอะไรบ้างพี่โอ
กองบังคับการปราบปรามการทุจริตไอ้พวกนี้
โอ้ดีใช่ไหม
ปปช.
โอ้
ปอท
ปปง
ปปงสรรพากรตรวจสอบธุรกรรมและธุรกิจของกำนันนกอย่างเต็มที่เลย
ครับ
เพราะถือว่าเป็นการเหิมเกริมมากๆ
ครับ
และกรณีนี้ตอนนี้ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับหน้าที่สอบสวนในคดีนี้
นี่ฝั่งสอบสวน
ไปพบพี่วีตกใจไหมล่ะ บอกว่าศูนย์ปฏิบัติการที่กองบัญชาการภาค 7เนี่ย พบว่างานเลี้ยงเนี่ยมีพลเรือนเดิม10 คนเพิ่มเป็น17
ตรงลงเป็น27นะตอนแรกสงสัยทำไมพลเรือนน้อยจัง10 คนเนี่ย ตอนนี้พลเรือน27นะครับตำรวจเนี่ยจากเดิม26นะมาอีก2ก็เป็น28
รวมครึ่งร้อย
ในงาน55 คนนะ
คุณดูดิ หลังจากนี้ก็จะเปิดเซิร์ฟเวอร์ที่เอาไปโยนน้ำกันแล้วมาดูว่าเป็นยังไงครับ
วันพฤหัสนี้รู้ผลครับ
รู้ผลครับ
ครับ
ปรากฏการณ์นี้มันสะท้อนเราให้เห็นหลายเรื่องครับว่าด้วยเรื่องความเหิมเกริมของผู้มีอิทธิพล เขาบอกว่าในคดีนี้ให้ดูว่าคนที่เข้าไปเกี่ยวพันและถูกสอบสวนเนี่ยมันมีใครเป็นใคร
ครับ
มันแยกได้ว่าปัญหามันคืออะไร พลตำรวจเอกจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการทางหลวงเพิ่งเข้าไปรับรักษาการพี่วีแต่เดิมเนี่ยผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบคือปปป
ปปปนะ
ย้ายเข้าไปรับตำแหน่งเมื่อวันที่31พฤษภาคมครับ ยังรักษาการอยู่ตนบัดป่านี้
ครับ
ต่อมาสารวัตรแบงค์หรือสารวัตรซิลเนี่ย
ครับ
พันตำรวจตรีศิวกรสายบัวเนี่ย
ครับ
สารวัตรประจำสถานีทางหลวง1กองกำกับการ1ทางหลวงเนี่ย เข้าไปรับตำแหน่งเมื่อไหร่พี่วี
เมื่อปี65ฮะกรกฎาคม 65ไม่นานฮะ
แสดงว่าเข้าไปไม่นาน ต่อมา พันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์
ครับ
ผู้กำกับการเบิ้มหรือสยบริปูสถานหนึ่งครับ
ครับ
ที่ใช้ปืนอาวุธยิงตัวเองตายตอนนี้
ตามข่าว
ตามข่าวนะ นี่เข้าไปรับตำแหน่งนับตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง
ครับ
กองคอมมานโดครับ มาเป็น รองสารวัตร พันตำรวจโทวสินพันปีเป็นรองผู้กำกับการ2กองบังคับการตำรวจทางหลวงครับถูกยิงบาดเจ็บเหมือนกัน ร้อยตำรวจเอกณรงค์ศักดิ์แตงอำไพอันนี้ ตำรวจทางหลวงครับเข้ามาแย่งปืนจากมือปืนน่ะแต่ไม่จับกุม
ครับ
นะฮะต่อมาร้อยตำรวจโทประสานลอดผลอันนี้ตำรวจทางหลวงเคลียร์ทางพามือปืนหลบหนีไปที่เกิดเหตุอันนี้จากผลการสอบสวนนะ
ครับ ครับ
และร้อยตำรวจเอกสรรเสริญศรีสวัสดิ์ครับตำรวจทางหลวงคุ้มกันกำนันนกครับ
ครับ